กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับก็มาในของเว็บไซต์ที่หาเหรียญของ Ethereum ฟรีนะครับสำหรับสาย Crypto นะครับที่อยากเก็บเหรียญ Crypto ของเหรียญ Ethereum นะครับผมนะซึ่งมาในของเว็บไซต์นี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปมาสมัครได้เลยส่วนวิธีในการสมัครผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผมนะซึ่งในของเว็บไซต์นี้หาเหรียญ Ethereum นี้หาง่ายๆนะครับแค่ทุกๆหนึ่งชั่วโมงให้เรามาทำการกดเคลมเท่านั้นและตอนนี้ผมมีเหรียญทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซาโตชิ Ethereum นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในของอ่า ราคาว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยจะได้เงินประมาณกี่บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้เราไปดูในของเหรียญ Ethereum ว่าหนึ่งเหรียญตอนนี้มีมูลค่าประมาณกี่บาทแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราก็มาในของ อ่าเว็บกระเป๋า Bitkub นะครับผมจะใช้เป็นกระเป๋า Bitkub นะครับผมนะแต่ใครใช้กระเป๋าอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับผมกระเป๋า Bitkub ตอนนี้คือหนึ่งเหรียญเท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทแล้วนะครับผมนะก็หนึ่งเหรียญเท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับเป็นเหรียญ Ethereum หนึ่งเหรียญนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกดไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะ กดเข้าไปนะครับผมนะรอสักครู่นะครับ มาครับผมแล้วก็เข้ามาในของตารางในการซื้อขายของ Ethereum นะครับผมนะ อ่าการซื้อขายนะครับก็ให้เราถ้าเราจะกดขายก็กดไปนะครับกดไปที่ขายนะครับ โอเคก็หนึ่งเหรียญเท่ากัน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทแล้วนะครับผมนะราคาขึ้นมาสูงมากจากตอนนั้นแค่ประมาณ หกหมื่น ครับอยู่ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น เนี่ยแต่ว่ามันขึ้นมา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทละหนึ่งเหรียญนะครับผมนะซึ่งมันแพงมากก็เรามาหาฟรีนะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาหาฟรีได้เดี๋ยวเราจะมาดูราคาที่เราได้ทำการอ่า หาได้นะครับว่าตอนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ใช่ปะ โอเคนะครับเหรียญที่เมื่อกี้เราบอกนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับผมอ่ะ ห้าหมื่น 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 อ่าโอเค หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ครบสี่อ่ะครบแปดตัวไหมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับโอเค หนึ่ง สอง สามนะตรงนี้จะมีเลขทั้งหมดเก้าตัวนะครับแต่ถ้าไม่นับจุดตัวศูนย์ก็ประมาณแปดตัวนะครับผมอะ ก็ตรงนี้แปดตัวนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคครบละ ก็ได้เหรียญประมาณนี้ก็คือได้เงินอยู่ที่หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบสี่สตางค์นะครับผมนะหาเหรียญฟรีนะครับ โอเคเราไปในของอ่าเว็บไซต์หาเหรียญ Ethereum ฟรีกันดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเค ซึ่งในการทำงานของเว็บไซต์นี้นะครับผมนะก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะว่าได้เงินจากในการโฆษณาแล้วก็เขาเอาเงินจากโฆษณามาจ่ายเรานะครับผมนะการทำงานนะครับก็ให้เรากดไปที่หน้าฟรีตรงนี้นะครับผมนะมันจะขึ้นคำว่าฟรีตรงนี้ใช่ไหม ให้เรากดคำว่าฟรีมานะครับผมแล้วก็ให้เรากดเคลมทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ก็คือทำการกดจากตรงนี้สำหรับใครที่เล่นเว็บไซต์ประมาณนี้ก็สามารถรู้วิธีในการหาเหรียญละก็คงจะง่ายๆนะครับผมนะโอเคให้เราทำการกดเคลมเข้าไปฉันเป็นมนุษย์แค่นี้นะครับผม อ่ะแล้วก็เขาบอกว่าให้คุณเลือกเครื่องบินนะฮะให้เรากดไป โอเคแล้วก็กดไปที่ตรวจสอบนะครับโอเคพอเสร็จแล้วก็กดไปที่หมายเลขม้วงนะครับผมก็ให้เราทำการกดเข้าไปอ่า ผมได้ อ่าเลข สี่สองสี่ครับก็สี่สองสี่ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ซาโตชินะครับก็ได้เลขต่ำๆก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าได้เลขสูงๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคก็การหาเหรียญก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมนะก็ให้เราทำการกดจากตรงนี้นะสำหรับใครที่อยากหาเพื่อนๆหรือว่าเชิญเพื่อนๆมาทำก็สามารถกดทำได้นะครับผมนะ พอเรากดมาตรงที่สามขีดนี้แล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เรากดไปที่การอ้างอิงนะครับไปเชิญเพื่อนสำหรับเพื่อนๆหรือว่าใครที่สนใจหาเหรียญ Ethereum นะครับก็สามารถ เอาลิงก์ของเราไปแนะนำเขาได้นะครับกดไปที่การอ้างอิงนะครับผมแล้วก็ให้เรากดเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วมันจะมีลิงก์ของเรานะครับผมก็ให้เราคัดลอกลิงก์นี้ไปให้เพื่อนๆของเราที่ต้องการที่จะหาเหรียญ Ethereum ฟรีมาเก็บเอาไว้ก็สามารถกด คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนๆได้นะครับผมนะก็ทำง่ายๆครับทำฟรีไม่มีลงทุนเท่านั้นครับผมทำฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องเติมเงินหรือว่าลงทุนไปนะครับหาฟรีเท่านั้นนะครับผมนะ โอเคส่วนในการถอนนะครับก็ให้เรากดไปที่ถอนนะครับผมนะกดไปที่ถอนเลยนะครับ ซึ่งการถอนนี้เขาก็จะมีจำนวนในการถอนขั้นต่ำด้วยนะครับก็ ผมก็ยังถอนไม่ได้นะครับก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม อ่าซาโตชินะครับก็ประมาณ สามแสน ซาโตชินะครับผมหรือว่า สามหมื่น อ่า สามแสน เนาะประมาณ สามแสน ซาโตชินะครับผมนะก็น่าจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยนะครับค่าธรรมเนียมน่าจะประมาณหนึ่งอ่า หนึ่งแสน ซาโตชิประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมการถอนก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยืนยันที่อยู่อีเมลหากคุณต้องการอ่าโอเคตรงนี้คือผมยังไม่ได้ยืนยันที่อยู่อีเมลนะ อ่าถ้าเราอยากยืนยันก็ไปกดยืนยันได้นะครับผมนะโอเคครับ ยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับก็กดเข้าไปเราได้ส่งคำขอยืนยันอีเมลไป ยังที่อยู่อีเมลของคุณละโอเคไปยืนยันนะครับผมอ่ะก็ไปยืนยันพร้อมกันเลยซึ่งผมยังไม่ได้ยืนยันนะครับผมเดี๋ยวเราไปในของอีเมลกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มีข้อความขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะ ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันว่ามันใช่เว็บไซต์หรือเปล่า ก็คือผมกดไปดูแล้วมันใช่ครับผมอะ นี่ครับ มันก็จะใช่นะครับ ก็คือมันจะเขียนชื่อตรงนี้ครับว่า free นะครับ ethereum dot com นะครับ แล้วก็ส่งมาประมาณ อ่าห่างกันแค่นาทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าใช่นะครับ ก็ทำการกดเข้าไป กดจากตรงนี้นะครับผมอะนี่ครับผม ใช่ปะ อ่าไม่ใช่ตรงนี้นะครับผมฮะบอกผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ คือให้เราทำการกดตรงนี้นะครับผมฮะ confirm email นะครับ address นะครับผมฮะ confirm <laughs> โอเค ให้เราทำการกดจากตรงนี้นะครับผมมา confirm email address นะครับผมนะ ก็ให้เรากด confirm ไปนะครับผมมากดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็รอมันโหลดนะครับผมอะ ก็มายืนยันไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบนี้ก็ไปมายืนยันประมาณนี้นะครับผมนะ ใครที่ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับผมโอเค ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาบอกว่า email address นะครับผมฮะ bit นะครับผมนะก็ได้โอเค ได้ยืนยันละเสร็จละนะครับผมก็ประมาณแค่นี้ ไหนลองกดจากตรงนี้ดูซิว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะก็ให้เรากดเข้าไป นี่กดเลย go pay โอเค ตรงนี้ก็ล็อกอินเข้าในของหน้าเว็บไซต์ ฟรี Ethereum นะครับผมก็ยืนยันเสร็จละ เดี๋ยวเราเข้าไปในของเว็บไซต์ ฟรี Ethereum กันนะครับผม อ่า กด replay ดูนะครับ โอเค อ่ายืนยันเสร็จละ เห็นไหมมันหายไปละนะครับผมอะมันหายไปละ ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมการยืนยันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วก็ยังมีช่องทางในการหาเหรียญอย่างอื่น อย่างเช่นการคูณจากตรงนี้ด้วย แล้วก็รับนะครับผมอะแล้วก็หวยแล้วก็กระบองนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ไปติดตรงที่คูณนะครับผมน่าจะเป็นการคูณหรือว่าประมาณนี้นะครับ ก็คือ สมมุติว่าก็เอาประมาณเป็นเดิมพันนะครับผมนะ ก็สมมติว่าผมจะคูณสอง ยี่สิบใช่ปะยี่สิบ Ethereum ใช่ปะแล้วผมเดิมพันด้วยต่ำนะครับ มีโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอะ ห้าสิบได้ห้าสิบเสียนะครับผมห้าสิบ ห้าสิบเท่านั้น ถ้าผมเดิมพันต่ำผมได้เลขต่ำๆนะครับ ได้เลขต่ำๆก็จะได้รับเหรียญแต่ถ้าได้เลขสูงๆก็จะได้ อ่าไม่ได้ก็จะเสียไป ผมจะเดิมพันต่ำนะครับผมอะ โอเค ได้เลขต่ำครับ ก็จะได้เลขอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ผมก็จะได้ ยี่สิบ Ethereum นะครับผม แต่ถ้าผมได้เลขสูงกว่า ห้าหมื่น นะครับผม ผมก็จะเสียไป ยี่สิบ อ่า Ethereum นะครับผมนะ ยี่สิบ ซาโตชิ Ethereum นะครับ ซาโตชิ นะครับผมนะ ก็ถ้าเราเดิมพันต่ำแล้วได้เลขต่ำเราก็จะได้ซาโตชิด้วย แต่ถ้าเราเดิมพันสูงแต่ได้เลขต่ำเราก็จะเสียไป ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเดิมพันสูงแล้วได้เลขสูงเราก็จะได้ซา อ่าเหรียญซาโตชิ Ethereum นะครับผมฟรีๆนะครับ ก็ประมาณนี้ซึ่งมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับก็ให้เราเล่นประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งถ้าเราได้ก็ให้เราหยุดไปในของแต่ละวันนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องมาเล่นตลอดนะครับเพราะว่าเราเล่นตลอดยังไงเขาก็กินเราแน่นอนแค่หนึ่งวันเราเล่นประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งเราได้ก็พอแค่นี้นะครับผมนะ แต่ว่าเราอย่าเอาไปเดิมพันเยอะนิดๆหน่อยๆพอนะครับผมนะเดี๋ยวมันเสียขึ้นไปจะจะเสียความรู้สึกนะครับก็ไม่แนะนำให้เล่นตรงนี้แล้วกันสำหรับใครที่ ไม่อยากเล่นนะครับผมนะ แล้วก็มาตรงที่รับนะครับผมอะรับแล้วก็ มีให้เราหานะครับผมก็น่าจะ ในของการกินดอกเบี้ยนะครับผมก็คือการรับนี้ก็เป็นจะเป็นการกินดอกเบี้ยอย่างเช่นว่าเรามีเหรียญ Ethereum สมมุติว่าอ่าผมนะสมมุติว่าผมมีเหรียญ Ethereum อยู่ทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า Ethereum ซาโตชิใช่ไหม อ่า Ethereum ซาโตชิใช่ปะผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์อ่าจากในการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่าอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ผมมีเหรียญในของเว็บไซต์นี้ใช่ปะเออผมก็จะมี เปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะได้รับนะครับผมว่า Ethereum ในต่อปีผมจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ และมีในของหวยตัวนี้ด้วยนะครับผมก็มีเยอะแยะเลยนะครับสามารถมาศึกษาดูได้นะครับผมนะ นี่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อตั๋วนะครับแต่ว่าคงจะไม่ถูกครับผมถูกยากมากก็ไม่แนะนำแล้วกันนะฮะเพราะว่า เราหากว่าแทบตายกว่าจะได้มาซึ่งเราเอามาซื้อแล้วมันไม่ถูกแน่นอนซึ่งมันถูกก็คือมันได้โอกาสน้อยมากกว่าที่เราจะถูกนะครับผมนะ แล้วก็ตรงกระบองนี้นะครับผมก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันน่าจะมาใหม่นะครับผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับยังไม่เคยมี อันนี้น่าจะเป็นการเล่นเกมใหม่นะครับผมนะผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเดี๋ยวเรากดเพราะว่าเกมใหม่ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ค่าคิดค่าอีกประมาณหนึ่งหมื่นเลยเหรอโอ้โหไม่น่าเล่นนะครับผมอะ ก็ไม่แนะนำให้เล่นแล้วกันเพราะว่าเราเสียตั้งหนึ่งหมื่นเลยนะครับผมนะ อ๋อหนึ่งหมื่น Ethereum เลยไม่แนะนำให้เล่นแล้วกันเพราะว่าบางครั้งเราเล่นไม่ชนะเราแพ้ไปนะครับก็แนะนำให้เรามาหาฟรีจากตรงนี้นะครับผม ให้มาได้ฟรีๆเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ทำการถอนไปนะครับผม ซึ่งการถอนนี้ก็ถอนง่ายๆครับผมแค่เรามีลิงก์กับลิงก์กระเป๋า address เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ใช้ลิงก์กระเป๋าของ กระเป๋าอื่นๆนะครับผม Binance อ่า Bitkub Stamp Pro นะครับผมแล้วก็อื่นๆที่รองรับของเหรียญ Ethereum ฟรีนะครับผมก็สามารถทำการเอามาใช้ถอนเข้ากระเป๋าหลักของเราได้นะครับผมนะ โอเควันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถอ่ามากดลิงก์จากใต้คลิปมาสมัครได้ส่วนลิงก์กระเป๋าทิ้งยังไงก็สามารถไปดูคลิปวิธีในการสมัครผมได้ทำการบอกไว้ละว่าใส่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้ทุกคนไปดูนะครับผมวันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ